โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Tommy Jung นะครับทุกคน และตอนนี้เนาะเกม Pet Simulator X ก็ใกล้อัปเดตแล้วนะคะทุกคน อีก สิบสาม ชั่วโมงเองนะ โอเคนะครับทุกคน แต่ว่าวันนี้นะครับเรานะครับก็จะมาบอกเรื่องคริสต์มาสอัปเดต part สองนะครับทุกคน มันจะมีอะไรมาบ้างนะ แต่เดี๋ยวนะทำไมคนมายืนตรงเราเยอะจังเลยนะครับทุกคน ตอนแรกมีแค่สองคนนี้ แล้วมาจากไหนกันเยอะแยะนะ โอเคครับ ช่างมันนะครับทุกคน มาช่างมันอะไร ช่างช่างคนดิ เออ ช่างมันงงเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับ แต่ว่าก่อนทุกคนจะไปรับชมคลิปนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับทุกคนให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ ไปกันเลย เฮ้ย แต่ผมรู้สึกว่าทำไมช่วงนี้การแจ้งเตือนของช่องผมมันน้อยจังเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดตามอยู่แล้วมันไม่แจ้งเตือนนะ ผมขอแนะนำเลยนะครับทุกคน ให้กดยกเลิกติดตามก่อน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใหม่ด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยล่ะครับ มันจะได้แจ้งเตือนนะ ไปรับชมกันเลยครับ เวลาในการลงคลิปของช่องผมนะครับก็คือห้าโมงเย็นของทุกวันนั่นเอง แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะ เห็นผมไม่ได้ลงคลิปหรือว่ายังไงนะครับ อย่างแรกที่คิดได้ก็คือ ผมติดธุระนั่นเองนะครับ อย่างที่สองที่คิดได้ก็คือ ผมขี้เกียจนั่นเองนะครับทุกคน แต่ว่าไหนๆก็ไหนๆนะ เพื่อนๆก็สามารถมารอดูคลิปผมทุกวันเวลาห้าโมงเย็นได้เลย อย่าลืมมาดูกันด้วยล่ะหากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านกด game pass rate แปด ผมขอแนะนำเลยนะครับ ร้าน First Choice Robux Shop ร้านบริการกด game pass ด้วย rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Shindo Life Bed War และ map อื่นๆอีกมากมาย และยังไม่หมดแค่นั้นนะ ยังมีบริการขายโค้ดใน Roblox อีกด้วย ราคาถูกมากๆเลย อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยล่ะ โอเคครับทุกคนก่อนที่เราจะไปดูใน Twitter นะ ก็นี่เลยนะครับเกมนะครับจะอัปเดตอีก สิบสาม ชั่วโมงนั่นเองนะแล้วก็เพื่อนๆนะครับถามผมว่าเอ่อไอ้ given เนี่ยมันคืออะไรหรอ มันเขียนว่า at หนึ่งนาทีนะครับทุกคน เพื่อนๆถามผมว่า on serve หรอหนึ่งนาทีถึงจะได้หรือว่าอะไรเอ่ย ก็คือตรงนี้นะครับทุกคนมันจะได้ตอนก่อนอัปเดตหนึ่งนาทีนะครับทุกคน ตอนแรกมันห้านาทีนะ แต่ว่าอันนี้มันเปลี่ยนเป็นหนึ่งนาทีนะ เพื่ออะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้นั่นเองนะ แล้วก็มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ถุงเท้าอันนี้นี่เอง เออ ถ้าเพื่อนๆคนไหนได้นะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะ โอเคนะครับทุกคน แต่เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราไปใน Twitter กันดีกว่าเนาะว่าอัปเดตนะครับ มีอะไรมาบ้างนะ โอเคนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมอยู่หน้า Twitter อาร์ บี เอ็กซ์ G League นั่นเอง ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย แล้วก็พรุ่งนี้ก็เป็นวันคริสต์มาสพอดี เกม Pet Simulator X ก็อัปเดตวันคริสต์มาสพอดีนะ ก็คือวันอาทิตย์นั่นเองนะ ก็คือคริสต์มาส part สองนั่นเองนะ โอเคนะครับทุกคน อย่างแรกนะครับที่มันโพสต์มาล่าสุดนะครับ เมื่อหนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนาะ ก็คือกล่องพวกนี้นะครับทุกคน ใช่ เป็นกล่องฮิวนะครับทุกคน เขาได้ทำการบอกเราเนาะว่าเป็นฮิวนะ ตอนแรกมันอาจจะเป็นแบบตัวเล็กตัวน้อยๆอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน อ่า ตอนนี้มันก็ได้บอกแล้วเนาะว่าเป็นตัวฮิวนะครับทุกคน เป็นตัวธรรมดา แล้วก็เป็นระดับ golden นั่นเองนะ แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ย skip เหรอ เราขอไม่ดูแล้วกันนะ โอ้ย ไหน โอ้ นี่ไงครับทุกคน ฮิวไททานิกเพชรนะครับทุกคน ที่มันจะทำการ อ่า ขี่ได้นะครับทุกคน เป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถนั่งขี่ได้นะ เออ ใช่ไหมครับทุกคน ตอนแรกมันเป็นสเก็ตบอร์ดใช่ไหม ตอนนี้เราสามารถมานั่งขี่ไททานิกได้นะครับทุกคน อย่างเท่เลยนะทุกคน ดูสิ นั่งขี่ไททานิกได้ด้วยอ่ะ โอ้โห อยากได้ อยากได้มากๆเลยอ่ะทุกคน ดูสิ เราสามารถนั่งขี่ไททานิกได้ด้วย เพื่อนๆนะครับ คนไหนนะครับ คิดว่ามันเท่มากๆ พิมพ์บวกหนึ่งมาเลยนะ ใต้คอมเมนต์นะ ผมนะครับก็คิดว่ามันเท่มากๆเลยนะ ฮิวไททานิกเนี่ย ใช่ มันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็อะไรเนี่ย เพชรไททานิก อ่า ตรงนี้มันน่าจะทำภารกิจนะครับ ที่ทุกคนที่ผมได้ทำการบอกไปนั่นเองนะ ซึ่งมันมีทั้งไททานิก Jolly Cat นะครับ เป็นแบบธรรมดา แล้วก็เป็นแบบ golden นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่าสัตว์ยักษ์ทุกตัวสามารถขี่ได้หรือเปล่านะ แต่ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะ น่าจะเป็นแค่ไททานิกแค่นั้นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็มีสัตว์ exclusive ต่างๆนะครับทุกคน ใช่ แล้วก็ตรงตอนนี้น้ำแข็งก็น่าจะใกล้ละลายหมดแล้วแหละทุกคน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกมั่งนะ มีอะไรอีกมั่งนะ แป๊บนึงนะครับ โอ้ น่าจะมีแค่นี้นะครับทุกคน ผมคิดว่าตอนเย็นน่าจะ spoil มาเยอะกว่านี้นะครับทุกคน แต่ว่าหลักๆนะครับทุกคนที่มันจะ อ่า อัปเดต part สองมาก็คือการอัปเดต อ่า สเก็ตบอร์ดนั่นเองนะครับทุกคน สเก็ตบอร์ดใหม่เนาะ ก็คือสเก็ตบอร์ดอันนี้นี่เองเนาะ แล้วก็เปิดโลกไททานิกนั่นเองนะครับทุกคน มา เราไปในคริสต์มาสเลยดีกว่าเนาะ ไปเลย โอเค ไป เรามาในคริสต์มาสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ อุ้ย เราขอรับอันนี้หน่อยแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยผมไม่ได้รับเลยนะ ไม่ได้เข้ามาอันนั้นเลยอะ แต่ว่าผมรู้เวลาอยู่นะครับทุกคน โอเคเนาะ นี่นะครับทุกคนด้านหลังตรงนั้นเลยนะ ไหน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  ขอไปดูหน่อยสิ อ๋อ ตอนนี้นะคะ มันก็จะใกล้ใกล้ละลายหมดแล้วนะครับทุกคน ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะแจกฟรีหรือเปล่านะ อาจจะเป็นการทำภารกิจแล้วแจกฟรีทั่วเซิร์ฟเลยนะ ถ้ามันแจกฟรีแบบนั้นผมคิดว่ามันน่าจะเท่มากๆเลยนะ ใช่ เราสามารถขี่ได้ด้วยนะครับทุกคน โอ้โห คิดแล้วก็ตื่นเต้นเลยอ่ะทุกคนว่าไหม ผมคิดว่ามันน่าจะเอ่อแจกหมดทุกคนนะ อันนี้เป็นการสมมุติเฉยๆนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นไข่ Exclusive นะครับทุกคนให้เราซื้อนะ แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น Robux นั่นเองนะ โอเคนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะเท่เลยนะ เพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงกับไททานิกที่ขี่ได้บ้าง พิมพ์มาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เราคิดความคิดเห็นของทุกคนคิดว่ามันแจกฟรีหมดหรือเปล่า หรือว่าทำภารกิจปุ๊บเราได้มาฟรีเอ่ย แต่ผมคิดว่าน่าจะทำภารกิจเราได้มานะ แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะแจกหมดทุกคนหรือเปล่า หรือว่ามันทำการสุ่มเอ่ย ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวเรามาอ่านกล่องจดหมายบ้างดีกว่านะ เออ นี่เลยนะครับทุกคน ทำไมมีคนส่งมาน้อยจังเลย หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้ส่งรายชื่อไว้ให้ด้วยนะ โอเคนะครับทุกคน เดี๋ยวเราส่งรายชื่อไว้ให้แล้วกันเนาะ ด้านบนเลยนะครับทุกคนชื่อผมนะ ไหนเอ่ย มีแค่ยี่สิบสี่คนเองเหรอ เออ มี อ่า นี่นะครับทุกคน ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ผมนะครับทุกคน มีอะไรมั่งที่เราสามารถอ่านได้ อะไรเนี่ย บ้าน Happy Time Keep Playing อะไร at Home Shop to Keep P อีหยังก็ <laughs> เพชรเพชรห้าร้อยที โอ้ ก็คือจำมาได้กับผมเหรอ ไม่ใช่แล้วนะ ไม่ใช่แล้วนะ โอ้ I don't have a last ไอ ดี am อะไรอะ hitting myself can I ask for something that you can use อืม ไว้ก่อนนะ อันเนี้ย please gym หนึ่ง บี โห ไม่ได้จริงๆนะน้องซัน ต้องรอกิจกรรมแจกนะ ก็คือ ห้าหมื่น ซับนั่นเอง โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ ก็ไม่มีใครเขียนอะไรมาเยอะนะครับทุกคน เดี๋ยวขอทำการกดเคมออเลยนะครับทุกคน เอ้า แล้วทำไมผมกดเคมออไม่ได้วะเนี่ย ฮะ ทำไมผมกดเคมออไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวนะทุกคนมันบั๊กเหรอ ตอนนี้ไอ้ตรงกิฟต์นี้น่าจะบั๊กเลยมั้ง ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับทุกคน ใช่ เออ แล้วก็ขอบอกก่อนนะเรื่องเอลนะครับทุกคน ที่ผมได้ทำการทำคลิปไปเนาะว่าหาเอลแบบไหนนะ ก็คือเอลนะครับรับได้ทุกวันนะ ถ้าเพื่อนๆเจอนะครับ ก็กดรับได้เลยนะ แล้วที่เพื่อนๆนะครับ รับไม่ได้หรือว่าอะไรแบบนี้ มันน่าจะบั๊กนะ ผมแนะนำนะครับ ให้ออกเซิร์ฟเข้าใหม่ ประมาณนี้เลยนะครับโอเคเนาะ แล้วก็ถ้าเกม Pet Simulator X นะครับทุกคนอัปเดตเมื่อไหร่นะ ผมนะครับจะมาสอนทุกคนหา Hoverboard นั่นเองนะ แล้วก็ทำภารกิจนะครับทุกคนเพื่อให้ได้ฮิวไททานิกอะไรนั้นน่ะทุกคน ใช่ โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้เลยนะ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะได้ทุกคนหรือเปล่านะฮิวไททานิกแต่ว่า อ่าไอสเก็ตบอร์ดอะได้ทุกคนแน่นอน เออ ผมคิดว่าน่าจะดีนะแบบนี้นะครับทุกคนสเก็ตบอร์ดสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ได้เลยมันค่อนข้างที่จะเท่มากๆเลยนะ ซึ่งสเก็ตบอร์ดนี้นะครับมันอ่า บวกสองความเร็วนะครับทุกคนค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะ ใช่แรงเลยแหละ ก็คือเท่ากับ hoverboard เติมเลยนะครับทุกคนประมาณนี้เลยเนาะโอ้ยซึ่งผมเติมไปเสียดายจังเลยอะซึ่งมันมีของฟรีเยอะแยะเลย โอเคนะครับทุกคนประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ผมขอแนะนำนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะ โอเคนะครับทุกคน ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าเลยนะครับ บ๊ายบาย